ไม่ได้ grand opening หรอกค่ะก็เฉยๆปกติทั่วไป
คนนี้เข้ามาได้ยังไงคะ
เข้ามาได้ยังไง ก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะใช่
อะไรทำให้คลิกกันคะ
ก็ไลฟ์สไตล์มั้งคะแล้วก็มีหลายๆอย่างละค่ะเวลาพี่ love พี่คลิกกับใครยังไงอ่ะ
ไม่เลย
คุยกันมานานหรือยังคะพี่ดิว
ก็รู้จักจริงๆเรารู้จักคือเกินปีอะค่ะรู้จักมาอยู่แล้วหลายๆปีแต่ก็ด้วยเวลาแล้วก็ด้วยความโอกาสเหมาะเจาะพอดีอะค่ะแล้วก็โอเค
ถือว่าเริ่มต้นด้วยเพื่อนอย่างเงี้ยนะครับเป็นเพื่อนกันมาก่อน
รุ่นพี่ที่รู้จักค่ะใช่
คือถ่ายรูปกันไปกันมาแล้วก็เป็นแฟนกันเลย
มันจะมีแบบนั้นไหมล่ะ ไม่ค่ะก็คือเขาก็เป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะส่วนตัวดิวก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเหมือนกันแล้วก็โอเคก็ไปด้วยกันได้
แสดงว่ารูปที่ภาคพื้นทะเลนี่เขาค่อนข้างถ่ายให้
เขาเป็นคนเป็นตากล้องให้หรือไง
ก็ทุกอันที่มี #KDKJ อ่ะเขาเป็นคนถ่ายให้หมดเลย
เขาจัดท่าด้วยไหมคะแบบ compose อะไรอย่างเงี้ย
compose ยังไงอะไรเงี้ย
นี่บิดแล้วเหรอ
อย่างนี้ต้องลองให้เขาไปถ่ายแล้วจะรู้
เขาจะปิดให้เหรอ
ค่ะเขาไม่ได้จัดให้หรอกค่ะก็คือแบบว่าเราก็โพสต์ไปแล้วเขาก็ถ่ายตาม feeling ไป
จริงๆก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยเห็นดิวได้เปิดตัวแฟนมากสักเท่าไหร่ทำไมอันนี้ถึงตัดสินใจแบบคนนี้แหละ
ไม่จริงๆก็ไม่ได้เปิดนะคะอย่างที่บอกจริงๆคนนี้ดิวก็ไม่ได้เปิดแต่ดิวก็ไม่ได้ปิดอะไรก็คือหมายความว่าถ้าต้องรู้โดยมีโอกาสหรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่ต้องรู้เราก็ไม่ได้อยากจะโกหกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องคบกันแบบว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเนาะใช่
แต่เลื่อนสถานะอะค่ะจากเพื่อนมาเป็นแฟนหรือยัง
อะไรนะคะ
เลื่อนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนหรือยังคะ
อ๋อจากไม่เคยเป็นเพื่อนเคยเป็นรุ่นพี่
ตอนนี้
ใช่
รู้จักกัน
แต่ตอนนี้ก็เลิกเป็นรุ่นพี่แล้ว
แล้วคือตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้สถานะแฟนแล้ว
ก็ตามแฮชแท็กคนดีของใจอ่ะมันก็เป็นอะไรล่ะ
เปลี่ยนมาเป็นฐานะนี้นานหรือยังอะคะ
จริง
ก็สักพักแล้วค่ะจะปีแล้วค่ะ ดีต่อใจไหมล่ะรูปสดใสจะตายค่ะ
อย่างชุดว่ายน้ำเขามีคอมเมนต์อะไรมาหรือว่า
อ๋อทุกรูปเขาสแกนก่อนอยู่แล้วค่ะความหมายคือหมายความว่าอันไหนที่ไม่ส่งให้ก็คือไม่ผ่าน
งั้นก็แสดงว่าเขา
มีขัดใจเรามั้ยมีขัดใจเราไหมดิวเพราะว่าดิวก็แบบว่าฉันก็ compose เต็มที่แต่ว่า
ก็เขาก็กดลบไปอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องให้เราตัดสินใจด้วย
ใช่ก็คือไม่ให้ลงอย่างนั้น
แต่ถือว่ารูปที่ออกมาก็คือยังเซ็กซี่มากพอสมควรอยู่เหมือนกันแต่ว่าเขาก็เปิดใจพอสมควร
ด้วย attitude หรือเปล่าแต่ทำไมท่าต้องขนาดนั้นด้วยอ่ะ
แต่คือเขาก็ไม่ได้ห่วงใช่ไหมถ้าเราจะเซ็กซี่อะไร เขาห่วงไหม
ไม่หรอกค่ะเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าเขา เราเป็นนางร้ายอะเนาะ เราเป็นนางร้ายอะเนาะแล้วเวเราก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำใจไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วแหละ
ก็แสดงว่าเขาแบบรับตัวตนของเราได้ทุกอย่าง
ก็ต้องค่อยๆปรับตามเวลาค่ะเราก็จะมีรุนแรงบ้างในบางครั้งสมมติเล่นละครมาติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆปรับกันไป มันก็ต้องค่อยๆปรับกันไปค่อยๆรับกันได้มากขึ้น
พี่เขาเป็นคนแบบไหนครับ
เขาดีกับใจเขาดีกับใจเรา
เราถึงยอม
ถึงแบบ
ก็ทำให้เรามีความสุขในทุกๆวันมันก็โอเคแล้วค่ะ
เขาตามใจเรา
ตามใจไหมหรอก็แล้วแต่โอกาสค่ะ ใช่
เหมือนอยากอายุมากขึ้นเราต้องเลือกคนที่จะแบบ มาเป็นคู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะ
หันไปปรึกษาเพื่อนก่อน เพื่อนยังตกใจเลยนะ
ต้องเลือกมากขึ้นไหมคะ
เราอายุมากขึ้นเราก็ต้องเลือกมากขึ้นไหมจริงๆไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เราก็ต้องเลือกอยู่แล้วแหละแต่ด้วย อายุที่มันเพิ่มขึ้นเราก็จะรู้มากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะกับเราที่สุดหรืออะไรคือสิ่งที่ไม่เหมาะตามกาลและเวลานึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็คือมันไม่ได้เกี่ยวหรอกมันก็เกี่ยววุฒิภาวะณตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็เป็นวุฒิภาวะณตอนนี้ที่เราอายุ30ใช่ค่ะเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วแหละ
มองไกลถึงขั้นแต่งงานเลยไหมคะ
ก็ ดิวเป็นคนไม่ชอบ อยู่แค่วันนี้อยู่แล้วเนาะดิวเชื่อว่าทุกๆ ครั้งที่แบบว่าเรามีความรักเราก็ต้องอยากจะแบบว่ามองทุกอย่างให้มันมีมากกว่าวันนี้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่
แสดงว่าณตอนนี้เรามอง แต่งงานเลย
ไม่ ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ความหมายคือเราคุยกันอยู่แล้วว่าเราไม่ได้กะคบกันแค่วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะมีลงคุยกันด้วยอย่างนี้ไหมคะดิวจะมีรูปคู่หรือว่าอะไรนอกจากแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่อ่ะก็คงแบบว่า
รูปคู่เลยปล่อยให้
ก็ถ้าแบบถ้ามันมีโอกาสที่เราอยากจะลงก็ลงแต่ก็คือแบบไม่ได้อยากจะเป็นแบบคู่จิ้นหรือแบบอะไรอย่างนั้นนึกออกไหมแบบคู่รักคู่จิ้นหรืออะไรอย่างนั้นไงเพราะด้วยจริตของเราเราไม่ใช่แบบสายเน็ตไอดอลเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่สักเท่าไหร่
แล้วกลัวเพื่อนแซว
เพื่อนขนาดไม่มีรูปเพื่อนยังแซวเลยเพราะฉะนั้นคือเพื่อนก็แซวอยู่ดี
พาไปเปิดตัวกับเพื่อนแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
เพื่อนทุกคนเจอก่อนหมดแล้วค่ะ
แม่ว่าไง
แม่ ผ่านไหมคะ
ก็โอเคไม่มีอะไรค่ะ
ให้ผ่านเลยใช่ไหม
ก็โอเคเขาคือดิวว่าทุกคนอ่ะคือไม่ว่าจะอะไรยังไงทุกคนเห็นดิวมีความสุขแล้วก็ดิว happy ดีกับชีวิตของดิวดิวว่าทุกคนก็คือยินดีไงทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าวันนี้ดิวเป็นยังไงและดิวรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงถ้าดิวโอเคดิว happy ทุกคนก็ต้องยินดีกับดิวเพราะทุกคนรักดิวไง
แสดงว่าดิวคาดหวังกับรักตัวเองมากเหมือนกัน
ดิวเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีความรักต้องคาดหวังกับความรักอยู่แล้วอะ ใช่
ดิวตอนที่คุยกับเขาว่าเราไม่ได้คบกันแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดถึงเรื่องของแผนในอนาคตที่แบบเชิญ
ยังไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะยังเรายังไม่ได้คุยกันขนาดนั้นหรอกแต่ดิวเชื่อว่าแบบเราก็อายุกันแบบไม่ใช่เล็กๆแล้วเนอะดิวเชื่อว่าคนวัย30 ที่จะมีความรักหรืออายุเท่านี้มันไม่มีใครแบบว่าเออคบกันเดี๋ยวเบื่อก็เลิกหรอกมันไม่ใช่อยู่แล้ว
อย่างเราอยู่ในวงการแบบเนี้ยแล้วเขาแบบ อาจจะถูกจับจ้องจับตามองอย่างเงี้ยเขาชินไหมหรือเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชินค่ะเขาไม่ชินครอบครัวเขาก็ไม่ชินไม่มีใครชินหรอกค่ะแต่ก็
ให้ใช้คำว่าอะไรไฮโซหรือว่านักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ย
ไม่ อะไรก็ได้ไม่เอาไฮโซ
อ่าเป็นแบบ
นะ เปล่าเพราะว่า ดิวว่าจริตเขาก็ไม่ใช่ไฮโซขนาดนั้นถูกไหม
เป็นนักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจ
ธุรกิจ
นักถ่ายภาพ จะได้เวลาคนนึกถึงก็กด KDKJ ไปแล้วยอดไลค์จะได้เยอะๆอย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ
อ่ะวันที่วันเกิดเป็นไงบ้างคะวันเกิด เป็นไงบ้างพูดถึงวันเกิด
วันเกิดก็ happy ดีค่ะก็คือเพื่อนๆก็ไปกันอะไรกันค่ะ
ปีนี้ก็เลยจะ soft ลงนะเพราะว่าติดโควิดด้วยอะไร
ใช่ค่ะปีนี้ก็ soft ลงก็เป็นแบบ sit down dinner แบบ social distancing ด้วยนะแบบเว้นระยะกันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีการไกลๆกันนิดนึงแต่เราก็
เราก็จัดเต็ม
จัดเต็มเนาะ
จัดเต็มทุกปี
ไม่ให้แบบเสียชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลดลงไม่ได้เราก็จะต้องเสมอตัวไม่ก็ต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เน็ตไอดอล ค่ะ